ข่าวด่วนล่าสุดและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ เมื่อตำรวจสอบสวนกลาง คือตอนแรกเนี่ยเขาโพสต์ลงในเพจก่อนนะครับ บอกว่า หมายค้นออกแล้วบุกบ้านของแม่ค้าต่อเต่านะประเด็นทองออนไลน์ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงแม่ตั๊กอะไรครับคุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการของกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับ บุกไปที่คฤหาสน์สุดหรูย่านรามอินทราของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งน่าสนใจนะครับว่าทำไมต้องขอหมายค้นนะแสดงว่าต้องการจู่โจมเพื่อต้องการตรวจสอบหลักฐานข้อมูลอะไรบางอย่างหรือไม่นะครับ แต่ถ้าหากมันมีอะไรผิดปกติเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็เป็นข่าวมาสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ ทางด้านของแม่ตั๊กซึ่งเขาร่ำรวยนะ แล้วก็มีทีมกฎหมายก็น่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพื่อที่จะตั้งรับกรณีที่มีตำรวจเนี่ยบุกมาค้นหาหลักฐานอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วภายในสัปดาห์นี้แม่ตั๊กจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างนะโดนอยู่แล้วนะครับ ข่าวมาถึงขนาดนี้จะโดนข้อหาหนักสุดก็คือ ฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่า เพราะท้ายสุดฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันต้องไปต่อสู้ ทั้งเรื่องของการฟอกเงิน ทั้งเรื่องของการยึดทรัพย์เนี่ยติดตามมาด้วยนะครับ บุกแล้วนะ บุกเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของแม่ตั๊กจนได้นะครับ ส่วนเจ้าตัวเองก็ประกาศนะครับ ว่าจะอยู่แก้ปัญหาไม่ได้หลบหนีไปไหน พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อความเสียหายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนทนายพี่เดซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่ามีคนสนิทของคุณตั๊กเนี่ยติดต่อมาเนี่ยนะครับ ก็บอกว่ารถหรูก็ไม่ได้ย้ายไปไหนอะไรอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าบางคันเนี่ยมันติดไฟแนนซ์อยู่ และบางคันก็เป็นรถของคนอื่น จริงๆแล้วไม่ใช่รถของแม่ตั๊กแต่ประการใดนะครับ ส่วนเรื่องราวของการช่วยเหลือการทำบุญทำทานต่างๆ ตอนนี้ก็มีคนออกมาแฉเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของคดีเนี่ยยังมีโอกาสต่อสู้อยู่แล้วนะครับนะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่เรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมณขณะนี้ต้องบอกว่า โอ้โหมันเกินที่จะเยียวยานะต่อให้จะสร้างอีกกี่วัดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะกลับมารักแล้วก็ศรัทธาเหมือนเดิมหรือไม่ครับ เช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับ วันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับ อันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับ ของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้ม ชุดละ150 บาท หากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับ ผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับ ยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่าน การันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาท หากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับ เป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับ เดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ สุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเน้นๆ150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละ139จากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ139อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ139นะ139น้ำหนัก130กรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น นะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนัก100กรัมบวกๆขายแค่99อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนัก100กรัมนะน้ำหนัก100กรัม บวกๆเลยนะราคา99บาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคนนะครับเห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อๆเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนัก100กรัมบวกๆชุดละแค่เพียง99บาท ชุดละ99บาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคนนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวอะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ